เพิ่นฮับหูสมด้ามนั่นละแม่นดังใจ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน
สมพรละสมพรเฮาขอ
วันนี้ก็มีงานรำนะคะ
สมพรละสมพรเฮาเออ
น้องน้ำมนต์น้องพลอยนะคะ เอฟ ซี ก็ คงจะไม่ค่อยเห็นน้องพลอยนะคะ เพราะว่าน้องพลอย ไม่ค่อยได้มาช่วงนี้ช่วงปิดเทอมนะคะน้องพลอยมาแล้วนะคะ
กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์
ตอนนี้น้องพลอยเริ่มเป็นสาวแล้วนะคะ
รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮานอละแม่นทินนี่กกตูมดงหลวงนันทาน บุกดาหารนอละแม่นเมืองนี้มีแท้ตั้งแต่สิ่งดี เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนานอผู้ลำลอง แต่งก่อนนอเจ้าไหว้ปู่ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่ สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดัง หมอลำสายทำปูเอ๋ยหมอลำสายทำปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋ย ท่านเอ๋ยอ้อสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทาน มีความสุขนอละแม่นทุกทาน เงินล้านนั่นละแม่นล้นติ่งรวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
ที่ศาลานะคะ แดดร้อนมากเลยนะคะ คนยิงนะคะ โอ้ยก็จะได้แต่ละแผ่นเนาะ ก็จะได้แต่ละแผ่นก็จะได้แต่ละไพ เปิดแล้วนะคะก๋วยเตี๋ยวเรือของเรานะคะได้เวลาตุ้มโฮมอีกแล้วนะคะ มื้อเที่ยงเนาะ โอ้โหเดี๋ยวดูหน่อยดูหน่อย ป๊าดเนื้อเนื้อ นะคะ
ไปค่ะ
นี่นะคะ เขย่าแรงๆ เดี๋ยวก็ย้ายมาอีกตรงนี้อีกเนาะ ดอกไม้ก็จะได้รับน้ำกันทั่วถึงนะคะ
แสงนะเนาะ
บังกล้องเขา
มาพี่เปานั่นจะไปหาอย่างเขาหุ่มอยู่แต่เจ้าเห็นบ่น่ะ เอามาพี่ในแสงนั่น
กินไหม
แม่เราดูนั่นปืนน้ำนั่น
กินไหมเนี่ยกินหมูหน่อยให้มันเป็นหมูหน่อยเนี่ย
ไปยิงแม่เปรี้ยวเลยนะ
กินหน่อยหมูน่ะ
แม่เปรี้ยวอากาศร้อนแม่เปรี้ยวอากาศร้อน
มาค่ะ เอฟ ซี มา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  แต่ก็ตัวใหญ่มากเนาะ
เอาละลุงว่างบ่มีหม่องจอดได้ บ่คือข่อยได้ตัดหญ้าไว้ถ่าแล้ว
อ๋อ
ไปสิบวันได้แกบอกนะ
หืมไปเหิงแท้
เราไปสารคามพร้อม
อืมไปส่งลูกชายอ๋อ
เออดูแล้ว
อ่ะไม่กินละ อิ่ม ลำขอพรนะคะ
ลูกขอเรียนอัญเชิญมา ประทับดง จำปานี ประทับดง จำปา นี
ดูจำปา ร้อนมาก ร้อนมากเลยลูก เปิดพัดลมให้อยู่นะ เปิดพัดลมให้อยู่นะลูก ร้อนมากไหม หืม ร้อนมากเหรอลูก หืม แม่ แม่ หนูร้อนมาก ดูสิ เขาร้อนมาก จ๋า ร้อนทำไมลูก หืม หืม อ้อนทำไมคะ ทำไม หืม ร้องทำไม ร้อน นอนไม่ได้ เหรอ ร้อนนอนไม่ได้เลยลูก หืม โอ้ ดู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  ดูดูอ้อน ดูอ้อน ดูอ้อนแม่ หืม โอ้โห อ้อนแม่เหรอลูก หืม ทำไม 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 หืม โอ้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  โอ้ ร้อนมาก หืม ดูดู ร้องทำไม นอน ทำไมจะดึงไปไหน จะให้แม่พาไปไหน อืม จะให้แม่พาไปไหนนอน ร้อนจะนอนไม่ได้บ่